เนี่ย
six nine โทษที six nine six nine โทษที
อ้าว
six nine นะ
อ้าวซื้อสอนอแล้วเหรอ
อ้า
อ้าวแย่ละ
ว six nine
สงสัยต้องมาตีสอนอนแล้วพี่ทั้งนั้น
เอ้ย
เออ
สงสัยต้องตีว่ะ
มาตีเอาบ้านแล้ว
ตีเอาบ้านว่ะเออ
บ้านใหม่
เอาล่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เชื่อตั้งใจก่อน แล้วเดี๋ยวเละเคยดูนะ พอตั้งใจปั๊บอย่างเงี้ยนะเละ โทษทีนะครับผมเลี้ยวเลี้ยวหลบเร็วจุกเร็วมาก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 โทษทีโทษทีโทษที จุกเร็วมาก จุกเร็วมากจุกเร็วมาก
เย็ด
จุกเร็วมากไอ้เนี่ยเหรอว่าแล้วใครเชื่อ
เย็ดพี่ทิวมาวะ
นี่เนี่ยอยู่ข้างในนี้เหรอ เอ้ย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  ชนมัน เชี่ยล้อแตกแล้วเนี่ย เชียร์แล้วไง เชียร์แล้วไง อุ้ย เชียร์แล้วไง ตื่นเต้นเลยทีนี้ตื่นเต้นเลย แต่เชียร์เจอของจริงแล้วไง สองล้อหลัง เชียร์ไม่ได้โชว์ลายเลยวะ เอ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ ทุกทีเลยเวลากูครับผม
ขออนุญาตนะครับ
เฮ้ยแล้วใครโดดลงไปอ่ะเสื้อฟ้าน่ะ
ขออนุญาตแบกนะครับพี่ตั๊ด
ครับ เฮ้ยใครวิ่งลงไปตรงนั้นน่ะ
ล็อกล็อกรถเลยพี่ล็อกรถเลยครับ
ล็อกแล้วล็อกแล้ว เฮ้ยล็อกยังวะ ล็อกก่อน
เอา
อีกทีหนึ่งโอเค
ทีหนึ่งก็ได้พี่
แล้วดูอย่างที่พูดจริงๆสุดๆไม่รอดมาถึงโดนล้อแรกโดนได้ไงวะล้อแรกอ่ะ ทุกทีเลยเฮ้ยตรงไหนวะเนี่ย แล้วก็เป็นอย่างที่คิดเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกรอบนึงเดี๋ยวเจออีกรอบนึงเดี๋ยวเจออีกรอบนึง เฮ้ย เมื่อกี้ผิดพลาดตรงไหนวะ ผิดพลาดตรงโดนล้อแรกตอนโดนเร็วอ่ะ ต้องเลี้ยวเยอะๆเลี้ยวเยอะๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยสนุกว่ะ เฮ้ยล็อกแล้วผมไปพาวได้เลยนี่หว่า เฮ้ยประตูใหม่อ่ะเนี่ย
ใช่ครับสอนอใหม่
เชี่ย เฮ้ย
สอนอใหม่มาเลยพี่
จริงเหรอ
ใช่อันใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอันเจลก่อนก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วมันมีตู้
ครับผม
เอ ที เอ็ม ขออยู่ข้างนอก
ขข้างนอกครับพี่อยู่ข้างนอก
เฮ้ย
ที่เดิม
อ่าได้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 
เดี๋ยวขออนุญาตค้นตัวนะครับ อันเจลนะพี่
อันเจลครับ แล้วข้างในเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเหมือนใหม่ปะแต่ข้างในก็ไม่ค่อยได้ใช้
ก็ก็ก็ได้ใช้อยู่พี่แต่น้อยครั้ง
อืม
แต่แต่ทำใหม่ก็ดีครับเปลี่ยนบ้าง
เออสวยดี
ใช้ได้สองทางแล้วใช้ได้สองประตูแล้ว
ไหนประตูไหนอีกอะ
มีข้างๆข้างในแบบ
จริงเหรอข้างๆเข้าได้เหรอ
สวยๆเลย ได้ ประตูเบ้อเร่อเลยพี่เนี่ย
อ๋อเออเมื่อก่อนก็มีตรงนี้ เอ้าแล้วถ้าเข้าจากตรงนู้นทะลุไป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 ไล่เคสก่อนก็ได้
เนี่ยกลับ มันมันทะลุ เอาไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมมา พักบ้างก็ได้พี่
อ๋อเอองั้นเดี๋ยวพี่ลองดูตึกข้างๆก่อนเฮ้ยแต่สวยดีว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ซิกนายโทษที
เนี่ย
ซิกนายซิกนายโทษที
อ้าว
sixty nine นะ
อ้าวซื้อสอนอแล้วเหรอ
อ้า
อ้าวแย่ละ
วซิกนาย
สงสัยต้องมาตีสอนอแล้วพี่ทั้งนั้น
เอ้ยสงสัยต้องตีว่ะตีเอาบ้านว่ะเออ
เออ มาตีเอาบ้านแล้ว บ้านใหม่
บ้านแก๊งอันนี้หลังใหญ่สุดเลย
ไอ้เชี่ยซิกนายว่ะเชี่ย
<laughs>
เท่เลย
มันหมายความว่าพี่จะมาแวะที่นี่บ่อยๆไง
โอ้โห
<laughs> ไม่ถ้ามันสองอันนี้มันรวมกันมันจะกลายเป็นหยินหยางไงปึ้ง นี่ความหมายมัน อ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยเว้ยเอ้ยต้องหารูปใหม่หน่อยเว้ย
อย่างหกเก้าไง
ยิ่งยากเลย